สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม ผักตรงนี้นะคะ ได้2อาทิตย์2อาทิตย์ก็คือ14วันใช่ไหมคะ หมาข้างบ้านเห่านะคะทุกคน จะให้ดูถั่วนะคะ ถั่วก็งอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะโผล่พ้นขึ้นดินมาหมดแล้วนะ ก็กำลังจะงอกนะคะทุกคน อันนี้เป็นผักชี พริก เผ็ด เป็นกะเพรา นะคะ เพิ่งจะรดน้ำไปนะคะทุกคน ใช้สายยาง นี่เป็นแมงลักนะคะทุกคน นะคะ ผักไทยนะคะ นั่นนะคะ เป็นพริก ตัวโน้นนะคะ พริกเผ็ดนะ แรดิชของเมลิน่ายังไม่ได้แยกนะคะ ตามจริงต้องแยกได้แล้วนะคะ ต้นกล้า แล้วก็นี่จะเป็น ผักบุ้งจีนนะคะทุกคน นะ ผักบุ้งจีนยิ่งได้น้ำยิ่งโตไวนะคะ ตะไคร้เราไม่รู้ว่ามันติดไหม แต่เราก็ชำไปอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ก็เป็น กะเพรานะคะทุกคน เห็นไหมคะ มันจะดันดินขึ้นมา เต็มเลย ที่จริงเราอยากให้พี่คนไทยไปด้วยนะ แต่ว่าพี่คนไทยแกจะไปเที่ยวไง ไม่มีเวลารดน้ำ เราก็เลยยังไม่ทันให้แกไป ตัวนี้จะเป็น มะเขือเทศ นะ ลูกเล็ก โหระพา ทุกคนคิดว่ามันติดไหมคะ เราไม่กล้าถอนขึ้นมาดูว่ารากมันออกไหม แต่ว่ามันมีใบแตกออกมานะ เราก็ไม่มั่นใจ แต่เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ละ ติดก็ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ได้ปลูกความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ขอโทษนะคะ เสียง หมาข้างบ้านมันเห่าเนาะ มันก็จะวิ่งออกมานะคะ เพราะมันได้ยินเสียง คนเดินออกมาหลังบ้าน มันก็จะวิ่งออกมานะ ตามจริงมันไม่เห่านะคะทุกคน แต่ทำไมมันเห่าไม่รู้ ไม่รู้เขาซื้อมาอีกตัวไหม เพราะว่าเคยเห็นตัวขาวๆ แต่ตัวนี้ตัวดำนะคะ ตัวดำใหญ่ ถ้าเราวิ่งเข้าบ้านมันก็จะเข้าบ้านนะคะ ถ้ามันได้ยินเสียงเราออกมา มันก็จะวิ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของบ้านก็อยู่ในบ้านนะคะ เสียงเครื่องดูดฝุ่น คงจะไล่หมาออกมานอกบ้านหรือเปล่า อันนี้งอกแล้วนะทุกคน เราเห็นแบบมันขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันงอกขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็งอกแล้วกะเพรานะคะ งอกขึ้นมา ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ใครที่เข้ามาดูเนาะ ที่อยู่ในต่างแดน <coughs> ขอให้คุณเพาะลงในดินเลยนะคะ เพราะว่าในดินน่ะที่เราซื้อมา มันจะเป็นดินที่ผสมอาหาร ปุ๋ยหมักอยู่แล้ว แล้วถ้ามันได้ดินนะคะ ผักมันขึ้นมามันต้องการสารอาหารอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปเพาะชำใส่พวก กระดาษทิชชู่นะคะ มันไม่ได้สารอาหารนะคะทุกคน นะ แล้วเราเอามาเพาะลงดินอย่างเงี้ย บางอันก็รอด บางอันก็ไม่รอดนะคะ ถ้าเราเพาะลงดินเลยนะ มันได้สารอาหารเต็มๆ พอเราย้ายมันลงดินใช่ไหม มันก็ยังมีสารอาหาร มันก็ยังคุ้นชินกับสารอาหารของมัน ที่ดูดซึมที่ดูดกินนะคะ แล้วมันจะสมบูรณ์ แล้วมันขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นะ พริกจะขึ้นช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ย <coughs> ของเขาเนี่ย มีการเจริญเติบโตและขึ้นช้า ต้องใช้เวลา ถึงจะกินได้นะคะ 75 วันเนาะ ถึงจะเห็นผลของเขา ก็ 2 เดือนกว่านะคะ ทุกคน แล้วเราจะลองแคะตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็พริกเหมือนกัน ทุกคน อันนี้พริกของเรานะคะ ก็คือ 2 อาทิตย์ 14 วันงอกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันงอกขึ้นมาแล้วนะ คือเราต้องหมั่น รดน้ำมันบ่อยๆนะคะ เรารดน้ำ วันละรอบเท่านั้นนะคะ แต่รดให้มันชุ่ม รดให้มันฉ่ำนะคะ เพราะว่า เมล็ดทุกเมล็ดนะคะ มันได้ทำการตากแดด แล้วก็ ทำให้เมล็ดมันแห้งมันลีบไปใช่ไหมทุกคน ตัวนี้นะคะ เราต้องให้น้ำเขาชุ่มๆเนาะ เขาถึงจะงอกขึ้นมาแบบสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ เราให้ ครั้งเดียวต่อวันนะคะทุกคน เราเลือกเช้า เพราะว่าตอนเช้า จะเป็นอะไรที่ผักต้องทนแดด ใช่ไหมทุกคนนะ เขาจะต้องได้น้ำชุ่มๆในตอนเช้า ตอนเย็นไม่ต้องให้แล้วนะคะทุกคน ตอนเย็นเนี่ยอากาศมันจะเย็นลง แล้วก็ มันจะไม่มีแดดนะ ตัวนี้เราเลือกให้ตอนเช้ามันจะดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ เราก็ภูมิใจนะ ที่แบบว่าทุกอย่างมันงอก ตัวนี้จะเป็น เมล็ดไอ้นี่นะคะ งอกขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ผักชีนะ ผักชีเราก็งอกแล้ว เราจำได้แล้วว่าเราใส่ผักชีนะคะ ตัวนี้กระถางนี้ ตัวนี้จะเป็นพริกจินดาแดงนะ พริกเผ็ดไทยบ้านเรา อันนี้จะเป็นกะเพรา นะ นี่แหละค่ะ แต่ว่า ตัวเนี้ย มันจะงอกไวมากเลยนะ <coughs> มะเขือเทศ <coughs> นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะ ให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะ เราจะเอาใส่กระถางให้พี่คนไทย นะ เพราะว่า แกไป ฮอลิเดย์อยู่นะคะ ถ้าให้แกไปแล้วกลัวแบบมันไม่รอดไง เพราะว่าไม่มีใครรดน้ำนะ เขาต้องได้น้ำ เดี๋ยวตัวนี้จะทำการขยายตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวจะทำการขยาย เพราะว่าหัวมันจะใหญ่มากนะคะ อันไหนที่มันจุ่มๆกันอะเราจะขยายออกใส่กระถางอื่นนะ เดี๋ยวจะพาไปชม สะเดานะคะ ทุกคนนี่สะเดา ถามว่าเก็บกินได้ยัง เก็บกินได้แล้วนะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราจะเก็บกินนะคะทุกคน เรามีลาบปลา เรามีลาบไก่ ลาบไก่สามี ลาบปลาของเรา เราจะเก็บไปกินนะคะ เนี่ยค่ะสะเดา ยิ่งเด็ดมันยิ่งออกนะคะทุกคน อันนี้ก็สะเดานะคะทุกคน กินได้นะคะ นี่ก็สะเดาบ้าน ฝรั่งบ้านเขานะคะ สะเดาอีกคนละแบบ ตัวนี้ เราเคยเห็นที่วัดนะคะ พระเก็บให้กิน เนี่ยค่ะสะเดา มาอยู่นานๆก็จะเรียนรู้ไปนะคะ ว่าผักตัวไหนกินได้บ้างกินไม่ได้บ้างแม่ก็ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ